สนามค้าเอ้ย ปฏิบัติพลิกชีวิต Money Makeover นะฮะ ก็กลับมาคุยกันถึงเรื่องวันนี้เราอยู่กับ Single Dad นะฮะ
ครับ
ก็อาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือน
ครับ
เงินเดือนก็ตกประมาณแสนแปดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็โอเคที่ผ่านมานี่ก็วัย สี่สิบห้า นะ ก็กะจะเกษียณตอน หกสิบ แล้วก็ใช้เงินสักเดือนละ
ครับ
ห้าหมื่น นะฮะ แล้วก็ต้องส่งเสียคุณลูกให้จบปริญญาตรี ก็อยากจะให้เรียนอินเตอร์ใช่ไหม แล้วก็ดูแลคุณแม่วัยเท่าไหร่เจ็ดสิบ
ใช่ครับ เจ็ดสิบ
อืม
อือฮึ
แล้วก็อยากจะซื้อรถคันใหม่อยู่เหมือนกันนะ
อือฮึ ครับ
คือถ้าดูตามตัวเลขหน้าตักที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะฮะ ก็โอเค ก็มีเงินอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็มีความสามารถในการออมค่อนข้างเยอะนะฮะ
อือฮึ
ก็เอ่อแต่เงินมันอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางไปสักนิดนึงก็อาจจะต้องมาทำการ
อืม
make over กันสักหน่อยนะอืม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่กับเอ่อเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็ฝากประจำเนี่ย ก็เท่าไหร่สองล้านกว่าบาทอืมอืมแล้วที่เหลือก็เป็นเงินลงทุนใน
สองล้านกว่าบาทอืม
แอล ที เอฟ ใน Provident Fund ใน เอส เอส เอฟ แล้วก็มีหุ้นนิดนึง
ครับ
ซึ่งก็ควรจะต้องถอยแล้วล่ะ
อือฮึ <chuckles>
<laughs> เอามาดูกันว่าจะเอายังไงนะฮะ
ครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องดูแลในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีก่อน
อืม
นะครับว่าวันเนี้ยเราสามารถที่จะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นน่ะ
ครับ
คือไอ้รายจ่ายจำเป็นที่มันเป็น Fixed Cost เนี่ยเราไม่สามารถไปลดมันได้เช่นพวกผ่อนบ้าน
อืม
ผ่อนรถยนต์ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ค่าเทอมลูก
ครับ
พวกนี้มันลดไม่ได้ แต่ว่าไอ้พวกที่ลดได้เนี่ยมันก็เป็นพวก
อืม
เช่น ค่าท่องเที่ยว ค่าช็อปปิง ไอ้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลดได้เลย
อืม อือฮึ
หรือว่าค่าที่เราเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เอาไปสังสรรค์กินข้งกินข้าวนอกบ้าน เราก็สามารถลดลงได้บ้าง
อืม ผสมภาษี
ภาษีนี่ก็เราสามารถที่จะใช้วิธีการเรื่องของลดหย่อนภาษีได้จริงๆมนุษย์เงินเดือนเนี่ยบางคนเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราจะซื้อพวก แอล ที เอฟ อ่ะ โทษที ตอนนี้มันมีไม่มี แอล ที เอฟ แล้ว ซื้อพวก เอส เอส เอฟ หรือว่า
อาร์เอ็มเอฟอืมอืม
อาร์ เอ็ม เอฟอะไรพวกนี้นะหรือว่าซื้อประกงประกันเอาไว้แล้วเนี่ย
ฮะ
มันจะมีใบเขาเรียกรยศูนย์หนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะกรอกให้กับ
บอก บอก เอชอาร์
บอก เอชอาร์ว่าโอเคเนี่ย
อืม
เรามีสิทธิ์ลดหย่อนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็กรอกไปเลย
อ่า แล้วเขาคำนวณให้เรา
เดี๋ยวเขาคำนวณให้
แล้วเขาก็จะหักภาษี
ไว้นะที่จ่าย
อ่า
นะฮะซึ่ง
ตามรายได้พึงประเมินแล้วก็หักลดหย่อนเรา
ใช่ ใช่คือบางคนเนี่ยก็คือ
อืม
เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ก็คืออ่า เอช อาร์ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้ออะไร
เขาก็หักเต็มแม็กเขาก่อน
เขาก็หักเต็มแม็กเท่ากับสมมุติว่าหักไปเดือนละ สองหมื่น อย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราซื้อนู่นซื้อนี่เหลือ หมื่นห้าพัน เท่ากับว่าเราเหลือเงิน ห้าพัน ที่จะไปต่อยอดได้
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่ากว่าจะได้ภาษีคืนเนี่ยมันคือมีนาของอีกปีหนึ่งคือมันผ่านไปเนี่ยก็ถ้าสมมติถ้าเราลงทุนต้นปีเนี่ยมัน
อืม อืม
สิบห้าเดือนเลยนะ
ครับ ครับ
อ่าฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่เราสามารถที่จะทำได้
อืม คือเดี๋ยวนี้องค์กรหลาย ๆ ที่เนี่ย พวก เอช อาร์ หลายแห่งเขาก็จะบอกนะ ที่เขาจะช่วยทำให้ไงใช่ไหม
อ่าฮะ อือฮึ
อืม แต่บางองค์กรก็ไม่ ไม่บอก
ครับ
ไม่บอกเราก็ต้องเดินเข้าไปบอก
<laughs> ต้องไม่บอกใช่โอเคอ่ามาดูกันว่าเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะลดในเรื่องของค่าท่องเที่ยวได้กับค่าช้อปปิ้งจากเดือนละหนึ่งแสนอ่าปีละหนึ่งแสนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะลดลงสักเหลือเดือนละอ่าหรือปีละห้าหมื่น
อืม อืม อืม
ก็ลดลงครึ่งหนึ่งเพราะบอกว่าปีนี้ทั้งปีคงไม่ได้ไปเที่ยวไหน
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยมาทำเป้าหมายที่เขาต้องการให้มันสำเร็จก่อนดีกว่า
ครับ
นะครับก็ลดลงไปปีละห้าหมื่น
อืม
นะครับที่เหลือก็เท่ากับว่าเขาจะมีเงินที่จะไปออมเพิ่มได้
อืม
จากเดิมเนี่ยปีหนึ่งเขาออมได้ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะถ้าลดไป
อืม
ห้าหมื่น ก็อาจจะได้ถึง แปดแสน
อืม
แล้วถ้าไปลดภาษีภาษีได้อีกเนี่ยเขาอาจจะได้ไปถึงแบบเกือบล้านเลยนะ
อืม อื
อ่า
ม
ถัดมานะครับเราก็ต้องมาดูในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าเงินออม
ครับ
นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บเงินส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเงินสด
อืม
กับตราสารหนี้ซะเยอะเกินไป
อืม
ก็คือทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ลงทุนในหุ้นเนี่ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับอายุเพิ่งอายุ สี่สิบห้า แล้วเป้าหมายระยะยาวคือการเกษียณเนี่ยอีก สิบห้า ปี ฉะนั้นเนี่ยต้องจัดสรรเงินใหม่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับเริ่มกันเลยนะครับก็คือที่สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือไอ้ Provident Fund เนี่ยซึ่งต้องเปลี่ยนนโยบายการลงทุนนะ
อือฮึ
ซึ่งพอมาดูรายละเอียดเนี่ยนโยบายการลงทุนของที่บริษัทเขาเนี่ยเขาให้เลือกอยู่ที่สามนโยบาย
อืม
นโยบายแรกคือเขาลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยล้วนๆเลยประมาณผลตอบแทน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอันที่สองก็คือเป็นนโยบายความเสี่ยงกลางๆของที่บริษัทเขาก็ลงทุนในตราสารหนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมประมาณเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเสี่ยงสูงเนี่ยลงในตราสารหนี้จะลดลงเหลือประมาณ หกสิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เหลือก็ลงทุนในกองทุนทางเลือกแล้วก็ลงทุนในหุ้น
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าระยะเวลาการทำงานอีกสิบห้าปีฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนนโยบาย
อืม
ของการลงทุนใน Provident Fund ซึ่งบางที่นี่ก็ให้ เอช อาร์ เปลี่ยนบางที่เขาก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบในเว็บไซต์สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะ
อือฮึ อืม
เออซึ่งตรงนี้เปลี่ยนซะนะครับแล้วเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยกันเอาไว้พอสำรองเผื่อฉุกเฉินสักสามเท่าของรายจ่ายหรือหกเท่าของรายจ่ายต่อเดือนก็เพียงพอ
อืม
ซึ่งเพราะเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วหน้าที่การงานบริษัทที่ทำอยู่ก็ค่อนข้างจะ secure นะครับมีความมั่นคง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเอาไว้นะครับในออมทรัพย์เนี่ยสามเท่าของรายจ่ายก็พอ
ใช้เท่าไหร่แสนสองเหรอ
ในรายจ่ายปีหนึ่งเออเดือนหนึ่งประมาณแสนสองฉะนั้นสามเท่าคือสามแสนหก
อืม
อันนี้เก็บไว้เลยในอยู่ในออมทรัพย์
อืม
นะครับตอนแรกนี่เขาเก็บไว้ในเงินฝากนู่นนะต้องสองล้านกว่าบาท
อืม
ฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินฝากธนาคารเนี่ยเอาไว้แค่นี้พอเอาไว้สำรองเผื่อฉุกเฉินจริงๆนะครับผลตอบแทนก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันมัน
อืมฮึ ฮะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเอาไว้ว่าสมมุติถ้าเรา
อืม ให้มันมีสภาพคล่อง
เออให้มันมีสภาพคล่องอ่ะเกิดตกงานไปเนี่ย ยังอยู่ได้สามเดือนอ่ะไม่เดือดร้อน
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็สินทรัพย์ที่เหลือที่ที่อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องก็ต้องกระจายมันออกมานะครับ
อืมอืม
สัดส่วนก็จะเป็นแบบนี้ก็คือว่าจากเดิมเนี่ยที่อยู่ในตราสารหนี้กับเงินสด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แล้วก็ไปเพิ่มลงใน Equity Fund ก็คือลงทุนในหุ้นจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบ
ฮะ
แล้วก็เพิ่มไปใน Property Fund เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อือฮึ
นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
หน้าตาจะเป็นยังไงก็คือ แอล ที เอฟ เดิมก็ยังคงอยู่
อือฮึ
ส่วนหุ้นเดิมต้นทุน สี่แสน เนี่ยเขาเขาบอกอย่ามาแตะต้องเขา
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าเขาขอแบบไว้แบบติดตามข่าวสาร
อ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า สี่แสน นี่เขามองว่าทิ้งทิ้งได้ซื้อ
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อความรู้
ซื้อความรู้เพราะจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าจะลงทุนในหุ้นในหุ้นไทยอย่างเงี้ยก็ไปลงทุนในกองทุนดีไหมที่ลงทุนในหุ้น
อืม อืมไม่เอาไม่เอา
อ่าเขาบอกว่าเออเขาอยากจะได้ติดตามข่าวสาร
เอาเอาเอาหยวน
อ่ะผมก็เลยมองว่าอ่ะจริงๆเนี่ยสี่แสนมันก็เหมือนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ลงทุนที่เขามีอยู่ก็อ่ะมัน loss ได้ถ้ามันหายไปทั้งหมดก็ไม่เป็นไรมันก็ยังไปถึงเป้าหมายได้อยู่ดี
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าอย่าไปลงเพิ่มแล้วกัน
อือฮึ
นะผมก็เลยไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
อืม
นะครับไอ้ เอส เอส เอฟ ก็เหมือนเดิมยังลงทุนต่อที่เพิ่มเข้ามาก็คือ จากไอ้ไอ้เงินธนาคารเนี่ยมาอยู่ในตราสารหนี้อยู่ใน
ฮะ
Fixed Income Fund เนี่ยประมาณเพิ่มเป็น
ฮะ
สี่แสนสองหมื่น อันนี้สำหรับก๊อกสองถ้าสมมุติว่าเงินออมทรัพย์
อืม
เกิดตกงานแล้วกัน
อืม
ใช้ไปสามเดือนเงินที่อยู่ในออมทรัพย์หมดก็มาเอากระเป๋าใบที่สองก็คืออยู่ในตราสารหนี้
อืม อืม
เพราะไอ้กองทุนตราสารหนี้เนี่ยมันมีสภาพคล่องก็ประมาณ T บวกสอง
อืม
นะสองวันทำการคุณก็สามารถได้เงินมาแล้วผลตอบแทนมันก็อยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้
ครับ
นะฮะแล้วก็เก็บไว้ใน property fund เนี่ยประมาณหนึ่งล้าน
ฮะ
นะครับแล้วก็ไปอยู่ในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยเพิ่มอีกนะครับเป็น สี่แสนสองหมื่น
อืม
อ่าอันนี้ก็คือ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
พอเป็นแบบนี้พอร์ตจากเดิมเนี่ยได้ผลตอบแทน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ก็จะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพอผลตอบแทนเพิ่มจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ระยะเวลาในการลงทุนเนี่ยเท่าเดิมคือ สิบห้า ปี
อืม
นะฮะตอนแรกเนี่ย เงินสี่ล้านหกเนี่ย
มันเป็น หกล้านหก
มันจะเป็นหกล้านหกมันเพิ่มมาแค่สองล้าน
อืม ครับ
แต่ด้วยผลตอบแทนที่เปลี่ยนไปเพิ่มจาก สองจุดห้า เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ผลตอบแทนทบต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลาสิบห้าปีเงินสี่ล้านหกจะกลายเป็นเก้าล้านหก
อืม
นี่เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มมา ห้าล้าน
เพิ่มขึ้นมาห้าล้านก็เพิ่มจากเดิม
ก็เท่าหนึ่งอะ
เพิ่มจากเดิมไปอีกสามล้านนะเพราะตอนแรกจากสี่ล้านหกเป็นหกล้านหกตอนนี้จากสี่ล้านหกเป็นเก้าล้านหก
อืม ครับ อืม
นะฮะแล้วหลังเกษียณเนี่ยถ้าลงทุนต่อ
อืม
ด้วยผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับเราก็มีเงินหลังเกษียณตอนอายุหกสิบแค่ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนก็พอ
อืม
ตอนแรกต้องเตรียมไปตั้งสามสิบ
ครับ
เพราะว่าหลังเกษียณนี่ลงทุนแพ้เงินเฟ้อไงผลตอบแทนแพ้เงินเฟ้อแต่ถ้าตอนนี้หลังเกษียณลงทุนให้ได้ผลตอบแทนสัก
อืม ๆ ๆ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเตรียมเงินไว้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านกับอีกห้าแสน
อืม
ซึ่งวันนี้มีอยู่สี่ล้านหกมันจะกลายเป็นเก้าล้านหก
อืม
ขาดอยู่จริงๆประมาณสิบสองล้าน
อือฮึ
สิบสองล้านมีเวลาสิบห้าปีถ้าเงินก้อนนี้นะครับเราไปลงทุนด้วยผลตอบแทนสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนรวม
อืมอือๆ
ที่ลงทุนในหุ้นทั้งไทยทั้งต่างประเทศอะไรพวกนี้นะ
อืม อือฮึ
ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณใส่เงินต้นเข้าไปเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ครับ
อันนี้หมายถึงเงินใหม่
เงินใหม่ที่จะเข้ามา
อื อ ๆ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 
เพราะเงินเดิมเนี่ยไม่ยุ่งละเงินเดิมเงินเดิมมันจะกลายเป็นประมาณเกือบเกือบสิบล้านในวันที่เราเกษียณแต่จริงๆเราขาดอยู่อีกสิบ
อืม อือ ๆ ๆ
สิบประมาณสิบเอ็ดล้านสิบสองล้าน
อืม
เรามีเวลาสิบห้าปีไง
อืม
ถ้าถ้าสมมุติเก็บเงินในแบงก์เราก็เอาเขาเรียกว่าอะไรเอาสิบสองล้านตั้งหารด้วยสิบห้าไปเลยก็ได้เพราะว่าแทบจะไม่มีผลตอบแทน
อืม ๆ อืม
แต่อันนี้เราได้ผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เงินที่จะใส่เข้าไปใหม่มันก็เลยลดลง
ก็น้อยลง อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราใช้เงินแค่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น
โอ๊ย ก็เหลือสิเพราะความสามารถในการออมตั้งเท่าไร
สำหรับการเกษียณก็เหลือ
แปดแสน
ตอนนี้ประมาณแปดแสน แล้วก็ต้องเหลือสามารถทำอะไรอีกได้ได้เยอะ
อืม อืม ครับ
ซึ่งถัดมาก็เป็นเรื่องของการวางแผนหลักประกันรายได้ครอบครัว
อืม
ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็น Single Dad แล้วก็มองว่าถ้าวันนี้เขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยลูกจะไปอยู่กับคุณแม่ไหมเพราะคุณแม่อยู่ต่างประเทศแล้วมีครอบครัวใหม่แล้วไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่เด็กเขาก็คงไม่อยากอยู่
อืม อือฮึ
เด็กก็คงคิดว่าอยู่กับคุณย่าแล้วคุณย่าเพิ่งคุณย่าอายุเจ็ดสิบคุณย่าจะมีความสามารถในการไปทำงานหาเงินไหม
ครับ ไอ้เรื่องทำงานเลิกเลย อาๆอาๆแค่ดูแลก็ลำบากแล้วดูแลลูกยังยากเลย
มันไม่มีทางอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย ใช่ ใช่ฉะนั้นในเรื่องการหารายได้เนี่ยลืมไปได้เลย
<chuckles> ครับ
ก็ต้องมาดูว่าวันนี้ภาระที่เรามีความรับผิดชอบทางด้านการเงินต่อครอบครัวของเราเนี่ย
อืม
เท่าไหร่ของเคสเนี้ยถ้าตัวเขาไม่อยู่ขึ้นมาคือไม่อยู่นี่คือแบบจากไปก่อนเวลาอันควรเนี่ย
อื
นะครับเสียชีวิตอะไรแบบเนี้ยนะฮะเขายังต้องมีภาระคือต้องเลี้ยงดูคุณแม่ค่าเทอมลูกปีละแสนค่าใช้จ่ายลูกค่า
อ ๆ ๆ ๆ อือ ๆ
ผ่อนบ้านค่านู่นค่านี่เนี่ยรวมแล้วแหละรายได้ที่ครอบครัวเขาต้องการเนี่ยเดือนละห้าหมื่น
อืม
ปีหนึ่งคือหกแสน
อืม
ลูกตอนนี้อายุสิบสองกว่าจะเรียนจบอีกสิบปี
อืม
ก็คือตรงเนี้ยต้องกันเอาไว้ให้ครอบครัวสิบปีเต็มๆเลยเพราะว่าจะบอกว่าระยะเอาสมมุติเอาขั้นต่ำคือห้าปีเนี่ยมันไม่พอเพราะว่าคุณแม่ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาหาเงินแทนได้ฉะนั้นต้อง
อืม มันไม่ได้อา ครับ อืม
วางแผนจนลูกเรียนจบ
ก็คือหกล้าน
ปริญญาตรีก็คือต้องมีเงินตรงเนี้ยหกล้าน
อืม
นะฮะแล้วหนี้สินยังมีหนี้บ้านอีกสามล้านสี่
หนี้บ้าน อืม
การศึกษาลูกซึ่งเราคำนวณไว้แล้วถ้าไปเรียนป.ตรีในประเทศภาคภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ล้านสอง
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยภาระที่เขา เอ่อยังต้องรับผิดชอบกับครอบครัวเขาเนี่ยมีถึงสิบล้านกับอีกหกแสน
สิบล้านกว่าอืม
ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเตรียมเงินสินทรัพย์สภาพคล่องแล้วก็พวกสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเอาไว้เนี่ยประมาณสี่ล้านห้ามีทุนประกันชีวิตจากประกันกลุ่มของบริษัทอยู่
อืม
ห้าแสน บาทเท่านั้น
อืม
ห้าแสน นี่ ครอบครัวใช้สิบเดือนหมดแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เงินเดิมที่สามารถเป็นเอามาแปลงเป็นเงินสดเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสี่ล้านกว่าบาทเพราะบ้านที่อยู่นี่ก็คงไม่ได้ขายถูกไหมเพราะคุณย่าก็ต้องอยู่
อืม ครับ อืม
คุณลูกก็ต้องอยู่
เพราะนั้นหักกบแล้วก็ต้องมีทุนประกัน
ทุนประกันประมาณหกล้านบาท
อืม
อันนี้คือเวลาทำประกันเวลาจะไปซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยให้คิดก่อนว่าความจำเป็นของเราเนี่ย
อืม
ที่เราต้องมีอ่ะ
อืม
คืออะไร
อืม
ไอ้ลดหย่อนภาษีเนี่ยมันคือผลพลอยได้นะอย่าไปมองว่าลดหย่อนภาษีคือเป้าของประกันนะ
ครับ อืม
ป- ประกันคือทำหน้าที่คือปกป้องความเสี่ยง
ครับ
นะครับไม่ได้ทำหน้าที่ ในการลดหย่อนภาษีหรือว่าเอาไปลงทุน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วว่าหลักวิธีคิดเวลาจะเลือกซื้อประกันต้องทำยังไง
อืม
อ่ะพอได้ตรงนี้แล้วคือทุนประกันหกล้านที่เราต้องต้องทำ
อืม
นะครับ ถัดมาไอ้เงินใหม่ที่เรามีอยู่เนี่ย
ฮะ
เรารู้แล้วว่าเราจะเก็บได้เนี่ยนะครับอีกปีหนึ่งประมาณ เก้าแสน บาท
อืม
แล้วแบ่งครึ่งก็คือ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยสำหรับเพื่อการเกษียณ
อืม
สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยอยู่ใน Provident Fund ซึ่งถูกหักอยู่แล้วเดือนละประมาณ เก้าพัน
อืม
ปีหนึ่งก็ประมาณแสนกับอีก แปดพัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะลงทุนเราก็จะลงทุนเพิ่ม สำหรับกองทุนที่เพื่อการเกษียณวันนี้ผมเลือก อาร์ เอ็ม เอฟ นะไม่ได้เลือก เอส เอส เอฟเพราะอะไรเพราะว่าอายุ
อืม
สี่สิบห้า
อืม
สี่สิบห้า เนี่ยถ้าเกิดคุณลง เอส เอส เอฟ เนี่ยก้อน สี่สิบห้า คุณจะถอนได้ตอนอายุ ห้าสิบห้า คุณต้องซื้อ สิบ ปี
อืม
ก้อนที่คุณซื้อตอนอายุ สี่สิบหก คุณจะไปขายได้ตอนอายุ ห้าสิบหก
ฮะ
ฉะนั้นก้อนที่อายุ ห้าสิบ ก็ไป หกสิบ ถูกไหม
ฮะ
แต่ถ้าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก้อนที่ลง สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด จนไปถึงอายุ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า คุณขายได้ทั้งหมด
อืม
หรือวันนี้เราจะเกษียณที่อายุ หกสิบ เราก็ลงไปเรื่อยๆเลยไอ้ก้อนที่อายุ
อืม
ห้าสิบแปด ตอนที่ซื้อตอน ห้าแปด ห้าเก้า
อืม
มันขายได้ หกสิบ หมดเลยไง
อืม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 
ถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนละก็คือ ไอ เอส เอส เอฟ เนี่ยอย่าอย่าอย่าไปลงสำหรับคนอายุเท่านี้นะ
อืม อือฮึ
อ่า ก็ผมให้เลือกลง อาร์ เอ็ม เอฟ แทน
อืม
แล้วลงทุนในกองทุนที่เป็นหุ้นทั้งไทยและต่างประเทศ ก็เฉลี่ยลงไปเลยก็คือเดือนหนึ่งประมาณ
ฮะ
สองหมื่น แปดพันห้าร้อย
อืม
ปีหนึ่งประมาณ สามแสนห้าหมื่น
ครับ
นะฮะมันก็ได้สองเด้งเพราะตอนแรกเขาลงทุนแค่ หมื่นห้าหมื่น สำหรับ เอส เอส เอฟ มันไม่พอสำหรับการเกษียณ
อืมอือ ๆๆๆ
ฉะนั้นเนี่ยเรามี อาร์ เอ็ม เอฟ กับ Provident Fund ที่ลงทุนปีละ สี่แสนห้าหมื่น สำหรับเกษียณนี่ยังไม่รวมเงินสมทบที่บริษัทสมทบมาให้อีกนะ
อืม
ซึ่งมันพอเพียงแล้วล่ะสำหรับการเกษียณของเขาถ้าเขาไม่ไปแตะต้องเงินไอ้ก้อนสี่ล้านของเขานะ
ครับ ครับ อืม
ถัดมาในเรื่องของการศึกษาบุตรตอนแรกเนี่ยฝากประจำให้เดือนละ สองหมื่น
อืม
ซึ่งฝากประจำเนี่ยมันไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรเท่าไหร่มันได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าลูกจะเรียนเนี่ยอีกหกปีแล้วเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อการศึกษามันอยู่ที่
อืม ๆ ครับ
หกเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณต้องเสียเงินเฟ้อการศึกษา หกเปอร์เซ็นต์ แต่คุณเอาเงินไปอยู่ในธนาคารซึ่งได้ผลตอบแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
มันก็มันก็ mindset มันผิดแหละ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมให้ไปลงในพวก property fund
อืม
เดือนละ หมื่นสี่พัน
ครับ
นะครับปีหนึ่งประมาณ แสนเจ็ดหมื่น ลงทุนหกปีคุณจะมีเงินล้านสอง
อืม อืม
นะครับสำหรับการปกป้องความเสี่ยงเนี่ยนะฮะให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Unit Link อันนี้สำหรับ
ก็ทุนประกัน หกล้านเนี่ย
ทุนประกันหกล้านแล้วก็บวกสุขภาพเข้าไปด้วยอันนี้เสีย
ครับ
ลงทุนประมาณปีละแสนสอง
อืม
รวมถึงของ Unit Link ของลูกชายด้วยอันนี้เป็นผู้ประกันสุขภาพ
อืม ครับ
ก็คือประมาณปีละ หกหมื่น
อืม
อันนี้คือเป้าหมายเรื่องของปกป้องรายได้ครอบครัวเรื่องของเกษียณเรื่องของการศึกษาลูกครบหมดแล้วนะครับเหลือเรื่องของการซื้อรถยนต์ใหม่
อืม
ซึ่งตอนนี้เงินเหลืออีก หนึ่งแสน มันได้มาจากไหนก็คือว่ามันได้มาจากที่เราลดค่าใช้จ่ายจากค่าท่องเที่ยวลง
อืม
ห้าหมื่น
อืม
แล้วข้อสองก็คือภาษีตอนแรกเสียภาษีอยู่ประมาณเกือบเกือบ
อืม
สามแสน
ครับ
ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ถ้าลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ เพิ่มขึ้นลงทุนใน
อืม
Unit Link ที่เป็นพวกประกันหมวดประกันชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม อืม
เขาจะลดภาษีลงได้อีกประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทไอ้ เจ็ดถึงแปดหมื่น
อืม
บาทที่ได้มาไปลบกับไอ้ท่องเที่ยวที่ที่หักออกไปเนี่ยเขาจะมีเงินเพิ่มเข้ามาอีกประมาณแสนกว่าบาท
อืม
ไอ้เงินแสนกว่าบาทเนี่ยก็ให้ลงทุนในตราสารหนี้เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการซื้อรถใหม่ภายในสามปี
ครับ
ซึ่งพอมาคำนวณแล้วล้านห้าเนี่ยเขาควรจะดาวสักห้าแสน
อือฮึ
ทำไมถึงดาวห้าแสนเพราะว่า
ก็มีรถเก่าอยู่
เพราะว่ามีรถเก่าอยู่ก็ขายรถคันเดิมรถคันเดิมเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณห้าแสนบาท
อืม
อีกสามปีข้างหน้าสมมุตินะขายได้ สองแสนห้าหมื่น
อืม
นะครับแล้วพอมีเงินดาวได้เพิ่มอีกประมาณเดือนละแสนเดือนละแสน
อืม
อ่าปีละแสนปีละแสนสามปีเนี่ยเงินดาวจะอยู่ที่ประมาณกลมๆคือห้าแสน
อืม
อัตราการเพิ่มของเงินเดือนของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเอาน้อยไว้ก่อนแล้วกัน สี่เปอร์เซ็นต์ อีกสามปีข้างหน้าเขาจะมีเงินเพิ่มมา สองหมื่นสองพัน สำหรับเงินเดือนเงินเดือนเขาจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาท
ก็เอาไปผ่อนรถ
เอาไอ้ สองหมื่นสองพัน อ่ะมาผ่อนรถเพราะคือเราพอเราคิดย้อนเราผ่อนรถห้าปี
อืม
เราจัดไฟแนนซ์สักล้านหนึ่งพอเออผ่อนรถแค่สี่ปีก็พอจัดไฟแนนซ์ล้านหนึ่งพอรถสี่ปีเนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท
อืม
อันนี้คือพอถึงเวลา
อืม
สาม ปีข้างหน้าก็คือเงินเดือนที่เพิ่มเอาไปผ่อนรถ ฉะนั้นเราต้องดาวให้ได้
อืม
ห้าแสน
ครับ
นะครับเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องดาว
อืม
ห้าแสน
อืม
นะก็คือไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายหลักประกันรายได้ครอบครัว อันนี้ใช้ Unit Link ในการตอบโจทย์ เพิ่มมูลค่าเงินออมก็คือจัดพอร์ตการลงทุนใหม่ วางแผนภาษีเมื่อกี้ก็เราก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีให้ได้มากที่สุดนะครับวางแผนบริหารเงินสำรองฉุกเฉินก็ทำไปแล้ว
อืม
ซื้อรถใหม่ก็เมื่อกี้เองที่เพิ่งบอกไป การศึกษาลูกก็เนี่ยฮะ
อืม
property fund
ใช้ property fund
เดือนละหมื่นสี่ไปเรื่อยๆ
อืม
หก ปีก็ได้เงินก้อนนี้
อืม
ส่วน retirement นะฮะตอนอายุ หกสิบ ก็ใช้ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ Provident Fund ปีละ สี่แสนห้าหมื่น
อืม
นะครับบวกเงินเดิมที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยสี่ล้านกว่าบาท
อือฮึ
ซึ่งไม่ได้ไปแตะต้อง เพราะว่าการศึกษาลูกก็ใช้เงินก้อนใหม่ที่ยังมีความสามารถในการหารายได้อีกหก
อืม อืม อืม
ปีที่จะลูกจะเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับ แล้วก็เงินใหม่ที่จะเอาไว้สำหรับลงทุนในเรื่องของการเกษียณ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอพอเราวางแผนการเงินแบบองค์รวม
อืม
นะครับ เป็นระบบแล้วเนี่ย
มันก็ตอบโจทย์ได้ครบ
มันก็จะตอบโจทย์ได้ครบ มันครบกว่าที่วันนี้พอมีเงินปุ๊บ ส่วนใหญ่จะเจอคำถามคือเอ่อมีเงินหนึ่งล้านเอาไปลงทุนอะไรดี
ไปลงทุนอะไรดี อืม
ไปลงทุนอะไรที่ที่ได้ผลตอบแทนสูงๆแล้วเงินต้นไม่หาย
อืม
อะไรดีอะ
อืม
เงินต้นไม่หายด้วย แล้วได้ผลตอบแทนสูงสุดอีก
<chuckles> ครับ
ไม่มีฮะ ผมบอกเลย
อืม อืม
ไม่มีอะไรที่ high risk มันก็ต้อง high return
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะลงทุนความเสี่ยงสูง ถ้าคุณไปมองเรื่องของ Bitcoin หรือไปพวกอย่างอย่างไปลงทุนเป็นหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นแบบอ่ะอย่างวันนี้มี ไอ พี โอ เข้ามาใหม่
อะฮะ
คิส อย่างเงี้ย
อืม
วันนี้ขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อวานก็ตัวไหนอะ T ที
ที
คิวอาร์
ที อะไรสักอย่างเออเออ
อะไรสักอย่าง เออนั่นสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อ่า
อ่า
เราก็จะมองอย่างแต่อย่างเงี้ยว่าเอ้ยถ้าเราลงทุนเราได้
อืมแต่ถามว่าเราจะได้มันไหมล่ะ
ไอพีโอมา <laughs>
<chuckles>
แล้วพอไปไปได้ตอนเนี่ยไปซื้อตอนอย่างเงี้ย
อืม
มันก็นะ ไอ พี โอ มันคือ it's possible overprice คือ
อืม
ไม่มีเจ้าของหุ้นคนไหนหรอกที่เขาขายหุ้นตัวเองออกมาในราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
เป็นพี่โก้พวกพี่โก้จะขายออกมาถูกกว่าไหมล่ะ
อืมอืม อืม
ผมว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องขายในราคาที่แบบเออไม่ได้ขาดทุนอ่ะ
อืม ครับ
อืมฉะนั้นเนี่ย ไอ พี โอ มันก็คือมันมีโอกาสที่เป็นราคาที่สูงเกินไป
อืม
ฉะนั้นเราก็ควรจะลงทุนแล้วแล้วเราไม่ได้มีความสามารถเหมือนกับพวก Fund Manager
ครับ
ที่เขาเขาสามารถที่จะวิเคราะห์หุ้นเป็นรายตัว และเขามีข้อมูลที่รอบด้านกว่าเรา
อืม
เขาจะสามารถวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ top จน bottom เลยว่าแบบเออเป็นยังไง
โถขนาด ขนาดไม่ต้องไรขนาดโบรกยังพลาดเลย
ถูกต้อง
อันเนี้ย โอ อาร์ เนี่ยฮะ
อ่า <laughs> อืม
ไปไปมาๆเป็นไงล่ะ ก็ลงมาแล้วนี่
อ่าใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมบอกผมมองเลยว่าถ้าวันนี้เราเราเรามองการลงทุนระยะยาวๆนะ
ครับ
เอ่อซื้อพวกกองทุนอะไรพวกนี้มัน มันตอบโจทย์กว่า
ครับ
ให้ Fund Manager เขาดูแลแทนไป
อืม
เราสามารถที่จะเลือก โอ้ เดี๋ยวนี้กองทุนเยอะมากเป็น
อืม อืม อืม
พันๆกองทุน
ก็อ่ะเรามาดูหุ้นไทยส่งท้ายวันศุกร์นิดนึงนะ ก่อนปิดช่วงบ่ายนี้ โอ้ยหลุดพันห้าอีกแล้ว มันมันอยู่แถวๆนี้นะ
อืม
หุ้นไทยเนี่ย ดูทำท่าจะดีไปหน่อยก็เอาอีกแล้ว ลงมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์แปด นะ ลงไป สิบสองจุดเก้าห้า จุด มูลค่าการซื้อขายก็ สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านนะฮะ แล้วก็หุ้นที่ เอ่อ อ้าวหายไปซะแล้ว หุ้นที่มี เอ่อ สูงสุดตอนนี้ก็มีคิสเนี่ยเข้ามาใหม่นี่ก็
คิส
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะ ก็ตอนนี้ สิบหกบาทสี่สิบ นะ ก็บวกขึ้นมา เจ็ดบาทสี่สิบ มี เอส ที เอ เมื่อวานขึ้นใช่ไหม
ครับ เมื่อวานขึ้นมาเยอะเลย
อ่า แล้วก็ เอ่อ อันนั้น สี่สิบสาม บาท โอ อาร์ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า นะฮะ K-Bank หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ Tesco เอ่อ ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบ นะ ตัว ตัว เอส ที จี ที นี่ยังขึ้นต่อนิดหน่อย สี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า แล้วก็ ที คิว อาร์ ที่เข้ามาเมื่อวานก็เท่าไหร่ ยี่สิบสาม บาท บวกต่ออีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
อืม เอ๊ะ อันนี้มันเป็นหุ้น หุ้นประกันภัยต่อมั้ง ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ฮะ
อืม อืม ครับ อ่ะ วันนี้เวลาหมด หมดเวลานะฮะ เจอกันกับคุณเอวันศุกร์หน้านะฮะแล้วก็ถ้าจะปรึกษาเรื่องของการวางแผนทางการเงินก็เข้าไปที่
ครับผม
inbox ธนาธรคล่องการเขียนนะฮะ
ครับ
ก็สามารถไปสอบถามแล้วก็หารือกันนอกรอบได้นะฮะ
ครับผม
วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover